โอ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้ อิเล็กเคค่ะ เอา ปิดไว้ ปิดไว้ เดี๋ยวฝุ่นเข้าไป ปิดไว้หมดทุกรูเลยยัง อุดไว้ อุดไว้ เดี๋ยวฝุ่นมันจะเข้าไป โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาตอบคำถามให้กับเพื่อนที่เคยถามไว้นะครับ ว่าทำไมฟิตเครื่องยนต์รถปิกอัพแล้วทำไมไม่ยกเครื่องยนต์ออกมาจากข้างนอกนะครับ มันจะดีกว่า ใช่ครับ ดีกว่าแน่นอนครับ ถ้าเรา เอ่อยกเครื่องยนต์ออกมา ทำด้านนอกนะครับ แต่พอดีว่าผมยังไม่มีเอ่อ เครื่องมือที่จะยกเครื่องยนต์ออกมานะครับ ผมก็เลยทำการฟิตเครื่องยนต์ ในลักษณะของการฟิตเครื่องยนต์แบบฟิตเครื่องยนต์รถสิบล้อรถเทรลเลอร์นะครับ เพราะว่ารถสิบล้อรถเทรลเลอร์ ส่วนมากแล้วก็จะฟิตแบบไม่ต้องยกเครื่องยนต์ออกมาจากตัวรถยนต์นะครับ แต่เดี๋ยวถ้าผมมีรอกดึงเครื่องขึ้นมาขึ้นมานะครับ หรือว่าเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ถัดไป ถ้าผมมีเครื่องมือผมก็จะยกขึ้นมาทำด้านนอกนะครับ แต่อันนี้ ในจริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องยกก็ได้นะครับ เพราะว่ามัน มันทำข้างในแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราทำตามเอ่อ เรียกว่าอะไร เอ่อทำตามมีตามเกิดนะครับ <laughs> คันนี้น่าจะเป็นคันแรกที่ฟิตเครื่องยนต์แบบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยกเสื้อสูบออกมาจากตัวเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งจะทำการฟิตเครื่องยนต์ในลักษณะการเราฟิตเครื่องยนต์รถสิบล้อหรือรถเทรลเลอร์นะครับ รถใหญ่ๆนะครับ เครื่องยนต์ใหญ่ๆ เราจะไม่ยกมันออกมานะครับ เราจะฟิต แบบว่าติดในตัวแผงเครื่องยนต์อย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนมันใหญ่มาก ในลักษณะการทำงานมันก็ทำงานมันเหมือนกันทั้งนั้นเลยนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าเรายกออกมาทำข้างนอกมันก็ง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็ทำตามเครื่องมือที่ยังมีอยู่นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะถ่ายให้ดูที่นี้ครับ เป็นเครื่องยนต์เครื่องแยกเครื่องแรกครับ ที่จะฟิตเครื่องยนต์รถปิกอัพหรือว่ารถเก๋งนะครับ เดี๋ยวจะมีรถเก๋งมาฟิตให้ดูอีกนะครับ โดยที่เราไม่ต้องยกออกมา เพราะว่ายังไม่มีรอกดึงขึ้นมานะครับ ถ้ามีรอกดึงขึ้นมาผมก็จะยกขึ้นมาทำข้างนอกให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขัดปลอกสูบต่อก่อนนะครับ นี่นะครับขัดปลอกสูบได้นะครับ เหมือนเราฟิตเครื่องยนต์รถสิบล้อรถเทรลเลอร์นะครับ เราก็ขัดปลอกสูบแล้วเราก็สามารถ เอ่อ เปลี่ยน เพลาข้อเหวี่ยงได้นะครับ เปลี่ยนชาร์ปได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องยกออกมาด้านนอกก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับทำตามมีตามเกิดนะครับ เดี๋ยวถ้ามีมากกว่านี้ก็จะทำให้ดูมากกว่านี้นะครับ อ้าวลืมอุดรูน้ำมันนั้นเอาไว้นี่นะ เดี๋ยวฝุ่นมันเข้าไปหรือว่าผงตะกอนเข้าไปแล้วก็เวลาใช้งานมันก็จะไม่ดีนะครับ แต่ไม่ใช่หรอก อันนั้นผมจะถอดมาล้างอยู่ โอเคนะครับ